Last player
สีก็สีเดียวสีเดียวก่อนเหี้ยกับแพงเลยว่าเหรอ
ไปแล้วเขาไปเอละ
เหี้ยสีเดียวกับกำแพงเลย
30 seconds left. Spike planted.
แล้วไอ้โย ดูคนนี้ด้วยไอ้พุ่งข้ามเลย ไม่ยิงสุ่มแบนได้พวกนี้นะเซนดีมาอย่างไรไม่รู้
แล้วดูนะไอ้ภูออกไม่ยิง
เฮ้ย
One enemy remaining.
ไปเฮียแล้วบ้านเล็ก
ดูไว้
มังไอ้ภูมิหน้าสองตัวเลยปะ
One enemy remaining.
เข้าไปเข้าไปเข้าไป เฮ้ยมึงแพนเปิดปากมึงแพนเปิดมากมึงแพนเปิดมากเชื่อมึงเปิดไกล
เซนหน่อยเซนหน่อยโอ๊คเซนหน่อยเซนของหน่อย
เซตหลังไว้เซตหลังไว้เซตหลังไว้
เฮ้ยของกล้าเปล่าของกล้าเปล่า
เอาฮูก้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 าเฮ้ยเฮ้ยลอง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 เชี่ยวหูนิ่งยาวัด
Player standing.
โดนด้วย
ได้ไงอ่ะ
มันทะลุ
สวย
เช่นี่ทำกูเสียวไอ้นี่ทำกูเสียว
โอ้ย
เล่นกับไวเปอร์อยู่แน่
ไอ้เต็มมึงมีบอมไอ้เต็ม มึงทำอะไร
Spike down B.
เล่นกับไวเปอร์อยู่นี่พี่ ตะแก
ไอ้ในบิมในซ้ายบิมในซ้ายบิม
ไป ไป
ไปไงเนี่ยมันอยู่ซ้าย
เฮ้ยใต้ตีนใต้ตีนใต้ตีนตัว
ไอ้เหี้ย50 50เอ้ยเอ้ย101สายหนึ่งไอ้บิมมา101เลย
อยู่ไหนอยู่ไหนบิมอยู่ไหน
เบอร์ เบอร์
เข้ามาเข้ามาเอ้ยอยู่ที่
โอ้ยปืน
Spike down B.
มึงยิงบิม
โดนหัวโดนหัวโดนหัวโคตรเจ็บเอ้า
Player standing.
โดนหัวโคตรเจ็บ
เฮ้ยเฮ้ยบอกเหตุผลด้วยเอ้าเฮ้ย เฮ้ยเอ้ย โดนแม่งเลยฆ่าแม่งนะ
เฮ้ยปืนกูไปไหนอ๋อ ไอ้บี
You fought well.
ปล่อยเลยปล่อยมันเข้าไปเลย ไอ้ชูจัดการให้ภูมิจับไม่ได้ก็คือไม่ใช่ละ
มึงทำอะไรอ่ะ
Spike down B.
ไม่ยิง ไปเราเอ้า
ไม่อยากยิงอ่ะเกลียด ไอ้ตะบะไอ้เอแล้วเว้ย
แล้ว
รู้แล้วไงเฮ้ยอะไรวะ
ก็วิ่งมาดีจะหนีไปไหนอ่ะ
กูก็หยอดไปดีมันอยู่ในรูนั่นแหละ
ไม่อยู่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  มึงจะทำงานทำไมอ่ะ
Last player standing.
โอ้ยอยู่นี่ค่ะ
One enemy remaining.
Three down.
เพื่อกูยิงตีน
เนี่ยมึงสมองแล้วกูมองไม่เห็นเลยกระบะมาแล้วเนี่ย จะมองทำไมอ่ะ โอ้ชิบหายแล้ว
ไม่มีสรุปเยี่ยม
เฮ้ยอยู่หน้ากู
ช็อตอ่ะ
I will not die here.
ไอ้บอสโอ้บอส
Clutch.
เข้า
ได้
ตัวนะ
สามตัวใช่ว่าจะปัญหาให้นะ
ยิงแม่งโไปเลย
เชี่ยสองตัว เห็นไหมฮิวกูทีโอเค
You are divided.
วีวางระเบิดวีวางระเบิดตรงไหนนะตรงนั้นฟังแล้วนะ
One enemy remaining.
เชี่ย
Flawless.
เชี่ย
โอ้โห
เชี่ย
Just let them try to catch me.
กูอะไรเดี๋ยวเนี่ยตายนะกูตายตายนะไอที
Blocking vision. Give me those back. I've got your trail.
กูอยู่ขวา
ตาย
อ้าวถูกโดนอีก
เข้าภูมิเข้า
You are divided. Kill my ally.
ตรงนั้นหน้านั้น
One enemy remaining.
เอ้ยเดี๋ยวแบ็คดิ
เออกับเว็บ
สวยมากบอสความคิดเฉียบคม
ก็สวยมาก
Last
เฉียบคมมากเมื่อกี้นะ
Watch this. Get out of my way.
เต็มไม่ตรงเลยเนี่ย
อุ้ยสองตัวแม่งล็อกกูได้ไงอ่ะ
เพื่ออะไรอ่ะตอนนั้นออกไปแล้วตอนนี้เออเซอร์มูวี่
โดนตะขบด้วยเฮียเกินเป้าม
กสมกสปิดแก๊สเลย
ปิดแล้ว
น่าจะ
Last player standing.
มันคืออัพไลน์
One enemy remaining. Spike down B. Ace.
อันติยัด
Last player standing. Last player standing.
มึงยัดได้มึงยัดได้เมื่อกี้
One enemy remaining.
มึงไม่ยิงไปเลยอ่ะเมื่อกี้
ยิงไม่ออกเพื่อน
ไม่หมายถึงยิงไปเลยไม่ต้องโดดหรอกเมื่อกี้
อ๋อเอออันนี้
We're here
โทษเหรอ
because we're the best.
โอเค
เสียใจนะว่า
อิวเสียใจเหมือนกันนี่ที่กู
เต็มมาอะไรบอกแล้ว
ทำ โง่ๆอะ
เต็มมาอะไรบอกแล้ว
เสียใจขอโทษเอ้ยไปให้มึงพูดดังก่อนดิ
โทษมันสุกร์มึง5 วิแค่นั้นแหละ
ด่าเขาจะบูทไหม
โอ้โหเฮียเลยขึ้นเฮาส์หมดเลย
เฮ้ยเฮีย
ไอ้ยามือยูมึงมายูอาร์ไมเฟนในตอนเนี้ย
โอ้ทำไมกูอ่ะ
Can't use
โอ้โหแดกคุยตรงนี้
Spike down B.
อย่าเข้าคอมากเพื่อนกูเข้าคอ มาก
Last player standing.
เฮ้ยมันเห็นมึงนะ
52
ซ้ายชิดกู
สวย
ตัวรถ
เกินไปเพื่อนกูเกินไป
กูเล่นเกินไป
I want something.
ที่แรงมาก
Take it.
จะเป็นชุบผัวมาแน่ดูไหม
อยู่แล้ว
ใช่ปะมีมาแล้วมาแล้วมา3 2 1
Reloading.
อุ้ยโดนนั่นหนึ่ง
I'm coming to me.
Take this! Healing you.
30 seconds left. One enemy remaining.
ผมช่วยพี่หน่อยพี่
ดีมาก
KJ side, KJ side.
You will not kill
Spike down A.
Wow, what the fuck?
Last player standing.
To heaven. Seven bullets.
เปลี่ยนปืนได้นะโอเคพี่
One enemy remaining.
Wow. He's so good, man.
Attackers win.
สหาพี่สหาพี่